เกมกับ Forest เนี่ยก็จะเตะกันในคืนวันอาทิตย์ที่ ห้า ตุลาเวลา สองทุ่มนะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันได้ ไม่มีแต่ทุนไลฟ์นะ เพราะว่าผมติดภาคคู่อาราเบสกับเอลเช่ช่วงประมาณทุ่มหนึ่งพอดี เวลามันคาบเกี่ยวกันพอดี แต่ก็คงจะได้นั่งดูช่วงครึ่งหลังเต็มๆ <laughs> ครึ่งแรกอาจจะไม่ได้แบบดูเต็มๆเท่าไหร่นะครับ Head to Head ของคู่นี้เนี่ยเราเจอกันเมื่อซีซั่นก่อนเนี่ย ชนะไปกลับนะฮะ เราบุกชนะเขา สามหนึ่ง ไอประตูโจลินตันตอนแกโยกไปอยู่ปีกขวานะ ถ้าใครจำกันได้ตอนนั้น รู้สึกมูริโลจะหม่งนำไปก่อนมั้ง แล้วเราก็มาแซงชนะ สามหนึ่ง นะครับ แล้วก็มาเกมในบ้านเนี่ยนำ สี่หนึ่ง โดนไล่มา สี่สาม ก็ใจแป้วเหมือนกัน แต่ก็ยังดีว่าชนะมาได้นะครับ แต่ว่า Head to Head ของเราในการเจอกับ Forest ก็ถือว่าเราเหนือกว่าเยอะนะ เหนือกว่าเยอะมากๆนะครับ ชนะ สี่ เกมหลังสุดรวมทุกรายการ แล้วก็เป็นการชนะ หก จาก เจ็ด เกมลีกหลังสุดด้วยนะครับถ้านับเฉพาะการเล่นในเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ย เก้า เกมลีกหลังเราชนะ Forest ในบ้านถึง แปด เกมนะครับ แล้วก็ยิง Forest ไปได้ถึง ยี่สิบสี่ ลูก คือเฉลี่ยเนี่ยเกือบๆสามลูกต่อเกมเลยนะครับ มาดู Forest ก่อนนะครับ Forest เนี่ย ก่อนจะมาเล่นกับเราเขาเล่นยูโรปาลีกไปเมื่อคืนนี้ แล้วก็โดนมิทิลันอัดคาบ้านไป สอง ประตูต่อสามนะครับ ท่ามกลางสถานการณ์ที่นูโน่ เอ้ยไม่ใช่ แอนปอสเซโคกลูก็สั่นคลอนพอสมควรเหมือนกัน เพราะแฟนบอลก็เริ่มออกอาการไม่พอใจแล้วนะครับ โห่ใส่แล้วอ่ะ <laughs> เพิ่งกุมมาหกเกมนะครับ แต่โดน แฟนบอลทีมตัวเองโห่ไล่แล้วนะฮะ ด้วยความที่ว่ามันก็มาในช่วงเวลาที่แฟนๆก็ไม่ happy อยู่แล้วนะ กับการเปลี่ยนแปลงเอานูโน่ออกไปแล้วก็เอาแอนมาเนี่ยอย่างเงี้ย แอนก็เหมือนกลายเป็นผู้ถูกกระทำไปนะ จริงๆมันอาจจะมาจากการบริหารที่ไม่ค่อยไม่ค่อยสู้ดีนักของมารินาคิสนั่นแหละ แต่ความซวยก็มาลงอยู่กับตาแอนนี่แหละนะฮะ ผลงานของ Forest ก็เก็บได้ ห้า คะแนนจาก หก เกมแรกนะครับ จากผลงานชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ สาม แต่ว่า สี่ จาก ห้า คะแนนที่ทำได้เนี่ยมาจากนูโน่นะ เท่ากับว่าปอสเซโคกลูมาทำ Forest ในลีก สาม เกมเนี่ยเก็บได้แต้มเดียวนะฮะ เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป สอง ถ้านับย้อนหลังไปเนี่ยก็ไม่ชนะใครมา แปด นัดติดต่อกันแล้วนะสำหรับ Forest จากผลงานเสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป ห้า นะครับ ส่วนปอสเซโคกลูเนี่ยมาคุม Forest หก เกมก็ยังไม่ชนะเลยนะครับ จากผลงานเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สี่ นะครับ เป็นกุนซือที่ ทำทีมไม่ชนะ สาม เกมแรกในลีกในรอบ โอ้โห หกสิบ กว่าปีเลยนะ ซึ่งคนล่าสุดในบรรดาผู้จัดการทีมที่ถูกแต่งตั้งแบบถาวรเนี่ย ในยุค หกสิบ แอนดี้บิตตี้ทำ Forest ไม่ชนะใน สี่ เกมแรกของลีกนะฮะ ถ้าเกิดแอนไม่ชนะเราก็นั่นแหละจะเป็นกุนซือคนแรกในรอบ หกสิบห้า ปีของ Forest ที่ทำทีม สี่ เกมแรกของลีกแล้วไม่ชนะเลยนะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้น ซึ่งถ้านับย้อนหลังตอนที่บอสเซโคกลูทำทีมไปถึงตอนทำสเปอร์ด้วยเนี่ย สิบห้า เกมลีกหลังแพ้ไป สิบเอ็ด ชนะเกมเดียวนะฮะ อาการหนักเหมือนกันนะครับ นี่โค้ชแชมป์ยูโรปาลีกนะเนี่ย <laughs> นะครับ แล้วก็ทำทีมแพ้นิวคาสเซิลใน สาม เกมหลังสุดด้วย สกอร์รวม สองต่อแปด นะฮะ ใน สาม เกมหลังที่ว่ามานี้ แล้วก็ ห้า เกมเยือนในซีซั่นนี้ก็ ชนะ เอ้ย ไม่ ยังไม่ชนะเสมอ สาม แล้วก็แพ้ไป สอง นะครับ ส่วนคริสวูดนะฮะ ในยุคของนูโน่เนี่ยเขาทำไป สามสิบสาม ประตูจาก ห้าสิบห้า เกมในโอกาสยิง หนึ่งร้อยสิบสอง ครั้งนะฮะ แต่มาในยุคแอนเนี่ยลงเล่นไปแล้ว สาม เกมจากโอกาสยิง เก้า ครั้งยังไม่มีประตูเลยนะครับ แต่นั้นเมื่อคืนก็ยิงได้นะ ลงมาสำรองแล้วก็ยิงจุดโทษได้นะครับสำหรับคริสวูด อ่า ส่วนฝั่งเรานะครับ ก็อย่างที่รู้กันเราเพิ่งชนะแซงชิลัวมาในแชมเปี้ยนส์ลีกก็ได้พักมากกว่าเขาวันหนึ่งนะ แต่เราเป็นเกมเยือนนะเนาะก็บินกลับมาจากเบลเยียมแล้วนะครับ แต่ว่าผลงานในบ้านเกมลีก สี่ นัดหลังเราแพ้ไปทั้งสามนะ ก็ย้อนกลับไปตั้งแต่เราแพ้เอเวอร์ตันใช่ไหม แล้วก็เรามาชนะวูฟ แล้วก็มาแพ้ให้กับลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลนะครับ สตาร์ท หก เกมแรกในลีกถือว่าแย่สุดในยุคเอ็ดดี้ฮาวนะ ถ้าถ้านับย้อนไปตั้งแต่ตอนที่แกมาทำฤดูกาลแบบเต็มๆนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสตาร์ทที่ย่ำแย่สุดของทีมนับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ก็คือในยุคพ่อบรูซซึ่งตอนนั้นนะสตาร์ท หก เกมแรกเก็บได้แค่ สาม แต้ม สาม ฤดูกาลก่อนหน้าของเอ็ดดี้เนี่ย อ่ะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เนี่ย ผ่าน หก เกมเก็บได้ เจ็ด แต้ม จากผลงานชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง แต่ปีนั้นจบที่ สี่ อ่า ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เนี่ย เก็บได้ เก้า แต้มนะครับ ชนะ สาม แพ้ สอง เอ้ย เออ ชนะ สาม แพ้ สอง แล้วก็จบเป็นที่ เจ็ด แล้วก็ฤดูกาลที่แล้ว อ่า ชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ จบเป็นอันดับ ห้า นะครับ ปีนี้ชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ สอง มีอยู่ หก คะแนนนะครับ แต่ว่าเป็นทีมที่มีสถิติที่ดีในการเจอกับทีมที่มีตัว N นำหน้านะ ก็คือ สามสิบสอง เกมก่อนหน้านี้ที่เจอกับทีมที่มีอักษร N นำหน้าเนี่ยนิวคาสเซิลชนะไป สิบแปด คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ ห้าสิบหกจุดสาม นะครับ ก็คือการเจอกับ ฟอเรสต์ และก็ นอริช นะครับ แล้วก็นิก วอเตอร์มาเดอร์เนี่ยลุ้นเป็นผู้เล่นนิวคาสเซิลที่ยิงในบ้านได้ สาม นัดติด ต่อจากเลสเฟอร์ดินานด์และก็อารันเชียเลอร์นะครับ ที่สตาร์ทมาในบ้าน สาม นัดแรกแล้วก็ทำประตูได้ ตอนนี้นิกยิงในบ้านมาแล้ว สอง เกมติดก็คือวันที่ยิงวูฟแล้วก็วันที่ยิงอาร์เซนอลนะครับ ก็รอดูว่าจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูความพร้อมหน่อยของ ของเรานะฮะ ที่ลงเล่นไม่ได้แน่ๆ ก็จะมีเจคอบแรมซี่ โยอันวิซ่า แล้วก็ติโน่เลฟลาเมนโตนะครับ ติโน่ก็อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยว่าพัก แปด สัปดาห์นะครับ ก็คาดว่าน่าจะกลับมาในช่วงเดือนธันวาคม ส่วนโยอันวิซ่าเนี่ยมีรายงานล่าสุดบอกว่าจากที่ได้ไปเช็คกับผู้เชี่ยวชาญเนี่ยปรากฏว่าตอนแรก จากที่คาดว่าน่าจะกลับมาในช่วงกลางเดือนนี้ ปรากฏว่าอาการเจ็บเหมือนเหมือนยังไม่เหมือนยังไม่ดีขึ้นน่ะ และคิดว่าต้องพักเพิ่มไปอีกนะฮะเขาคาดว่าน่าจะต้องพักเพิ่มอีกประมาณ ตีเป็นเดือนนึงอะนะครับจากเดิมที่จะกลับมาในช่วงกลางเดือนนี้ใช่ไหมก็คาดว่าน่าจะกลับมาในในเดือนหน้านะครับเดือนพฤศจิกายนช่วงต้นเดือนอันนี้คืออย่างเร็วที่สุดนะฉะนั้นจากเดิมทีที่จะมาเล่นในเกมกับไบรตันเนี่ย ก็อาจจะเลื่อนไปประมาณสัก สองสาม เกมนะครับ มาเล่นในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนอันนี้คือเร็วที่สุดนะแต่ว่าก็ต้องไปรอดูกันอีกทีนึงว่าเขาจะพักฟื้นตัวเองได้เร็วมากน้อยขนาดไหนด้วยนะฮะสำหรับโยอันวิซ่า ส่วนเจคอบแรมซี่เนี่ยเห็นว่าก็น่าจะตามกำหนดนะก็คืออีกสองสัปดาห์สามสัปดาห์ข้างหน้าก็คือหลังเบรกทีมชาติเนี่ยน่าจะได้เห็นเขากลับมาตามกำหนดนะครับ ก็เป็นข่าวดีเล็กๆที่เกิดขึ้นส่วนฟอเรสนะครับที่เจ็บก็จะมีโอล่าไอน่ายาวถึงปีหน้าเลยนะครับแล้วก็อีกสองคนคืออเล็กซานเดอร์ซินเชนโกแล้วก็ดักลาสลุยส์นะครับก็ยังไม่สามารถลงเล่นได้จากอาการบาดเจ็บเช่นกัน เอ็ดดี้ให้สัมภาษณ์ก่อนเกมนะครับพูดถึงชัยชนะ ในเกมกับแซงชิโรว่ามันก็เป็นก้าวครั้งสำคัญนะแล้วหลักๆเขาก็พอใจกับการตอบสนองของทีมหลังจากที่แพ้อาร์เซนอลมานะครับเราก็บอกกับตัวเองว่า ต้องพยายามหาเกมที่พลิกกลับมาให้เร็วที่สุดก็ถือเป็นเรื่องที่ดีแล้วเราสามารถกลับมาชนะแซงชิลัวได้นะครับพูดถึงฟอเรสว่าพวกเขามีกลุ่มผู้เล่นที่แข็งแกร่งนะครับแต่ก็มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นนิดหน่อยพวกเขาเน้นการครองบอลมากขึ้นแล้วก็มีอิสระในการเคลื่อนที่แล้วก็มีการ หมุนเวียน rotation ผู้เล่นในเกมรุก เอ็ดดี้คิดว่าฟอเรสก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งนะครับมีกลุ่มกำลังที่มีความสมดุลบอสเซโครูก็ถือว่าเป็นผู้จัดการทีมที่ยอดเยี่ยมและมีผลงานที่ดีมาก ซึ่งเราก็รู้ว่าแมตช์นี้จะสำคัญมากๆในเวทีพรีเมียร์ลีกของเราเหมือนกันนะครับกับความกดดันที่ปอสเซโคกูกำลังเผชิญอยู่ในเวลานี้นะฮะคนเป็นผู้จัดการทีมก็ต้องถามในความรู้สึกหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ก็โดนแฟนบอลโห่กดดันแล้วก็บางคนถึงกับขนาดบอกว่าเช้านี้พี่จะโดนไล่ออกนะฮะมันเป็นเพลงแซวของแฟนๆบ้านเขานะที่ร้องในทำนองแบบ you will sack in the morning อ่ะเออนะฮะ ก็ก็พูดว่าเอ็ดดี้บอกว่าเขาคิดว่าทุกคนต่างรู้นะฮะคนที่ทำงานเป็นผู้จัดการทีมต่างรับรู้ถึงความเปราะบางของงานนี้อยู่แล้วไม่ว่าความสำเร็จในอดีตจะมีมากขนาดไหนก็ไม่สามารถพาคุณออกจากความกดดันตรงนี้ได้นะครับมันก็มองไปถึงผลงานปัจจุบันนั่นแหละนะฮะเราทุกคนต่างถูกบีบและชี้นำไปด้วยผลการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีหรือร้ายสำคัญก็คือคุณต้องเป็นตัวของตัวเองนะฮะนั่นคือสิ่งที่แอนควรจะต้องเป็นส่วน นักข่าวก็ถามต่อว่าแล้วนิวคาสเซิลเนี่ยเริ่มเข้าที่แล้วหรือยังโอเคเอ็ดดี้ก็บอกว่ามันก็มีบางจุดที่ต้องพยายามเหมือนกับคลิกกันอยู่นะหาจุดที่มันคลิกกันอยู่แต่เขาก็พูดเสมอว่าไม่ว่าเราจะเล่นได้ดีขนาดไหนเรากำลังมองหาจังหวะของตัวเองอยู่เราเป็นทีมใหม่ที่ใหม่ในที่นี้ก็คือด้วยความที่ ทีมก็เสียตัวหลักไปบางส่วน แล้วก็ได้ผู้เล่นคนใหม่เข้ามานะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงก็ต้องใช้เวลาในการซึมซับแต่เขามั่นใจว่าเราจะสามารถต่อยอดให้ดียิ่งขึ้นต่อไปได้นะครับ ทีเนี้ยมันก็จะมีข่าวลือกับแมนยูไนเต็ดใช่ไหมแต่ว่าเอ็ดดี้ก็พูดบอกว่าเขายังมุ่งมั่นเต็มร้อยกับนิวคาสเซิลอย่างเต็มที่และยังเป็นเช่นนั้นตลอดมานะฮะครอบครัวของเขาก็อยู่ที่นี่เหมือนกันแล้วทุกคนในทีมก็ต่อสู้ทุกวันเพื่อให้สิ่งที่กำลังทำอยู่เนี่ยประสบความสำเร็จนะฮะก็เขาโฟกัสไปที่การทำผลงานที่ยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้และหวังว่าจะประสบความสำเร็จกับเกมที่กำลังจะมาถึงด้วยนะครับก็ก็น่าจะสยบข่าวลือนะเพราะว่าตอนนี้มันก็มีกระแส ว่าแมนยูน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือในเร็วๆนี้อะไรประมาณนั้นนะครับ เปลี่ยนจากอโมริม แต่ตัวเต็งน่าจะเป็นโอลิเวอร์กลาสเนอร์มากกว่ามั้งมากกว่าจะเป็นเอ็ดดี้ฮาวนะฮะ ก็มีพูดถึงผู้เล่นหลายๆคนนะ พูดถึงลุยส์ไมลี่ด้วย พูดถึงนิกโมเทอร์มาเดอร์ด้วย พูดถึงลุยส์ฮอลด้วยเหมือนกันนะ เพราะหลายคนก็กังวลเหมือนกันว่าเฮ้ยตอนนี้เป็นยังไง แต่เท่าที่ฟังจากสิ่งที่เอ็ดดี้ให้สัมภาษณ์ผมว่าตอนนี้ปัญหาของของฮออาจจะเป็นในเรื่องของไม่ใช่แค่ในเรื่องของสภาพร่างกายอย่างเดียวแหละอาจจะเป็นในเรื่องของความ มั่นใจได้ว่าเออด้วยความที่ตัวเอง เจ็บมานานอ่ะผมว่าน้องมันอาจจะยังแหยงแยงกับอาการบาดเจ็บของตัวเองอยู่มันเลยทำให้การเล่นของฮอในตอนนี้อาจจะยังแบบยังไม่เต็มที่ขนาดนั้นทีนี้อยู่ที่ทีมงานหลังบ้านแล้วว่าจะทำให้ ลุยส์ฮอลเนี่ยกลับมาอยู่ใน condition ที่สมบูรณ์ได้เมื่อไหร่นะฮะฉะนั้นมันก็เหมือนบอกเป็นในๆว่าอาจจะต้องให้เวลาน้องฮอเนี่ยได้ได้ปรับฟื้นตัวมันไม่ใช่แค่ฟื้นแค่ในร่างกายอาจจะต้องฟื้นในเรื่องของสภาพจิตใจด้วยนะฮะกับเอลังกาเองก็เหมือนกันเอลังกาเองเนี่ยเอ็ดดี้ก็ชื่นชมนะจากเกมนัดล่าสุดเขาได้ Man of the Match นะครับเพราะว่าไม่ว่าเมื่อไหร่ที่เขาลงเล่นในซีซั่นนี้เนี่ยเขาก็จะมีส่วนร่วมกับเกมเยอะนะครับในทุกเกมที่ว่ามานี้เนี่ยก็จะมีช่วงเวลาที่เขาสามารถกำหนดเกมนั้นได้ด้วยเขาเป็นคนที่ cross บอลได้ดีแล้วก็เล่นด้วยจังหวะและความมั่นใจที่ดีกับความสัมพันธ์ที่มีกับเพื่อนร่วมทีมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากเช่นกันอาจจะสื่อในประมาณที่ว่า แกก็มาปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆได้เร็วนะก็คือทำความคุ้นเคยกับเพื่อนร่วมทีมได้เร็วเสมือนมึงรู้จักมาเป็นสิบปีอะไรเงี้ยแล้วมึงรู้สึกรู้จักหลายคนด้วย <laughs> เอลังกาก็ถือว่าช่วยได้เยอะนะครับแล้วมันก็ จะส่งผลดีต่อผลงานในสนามของเขาในเกมต่อๆไปที่จะได้ลงเล่นด้วยนะกับนิกเองก็ถือว่าชื่นชมเยอะเหมือนกันนะเพราะว่ากับนิกเองเนี่ยเขาก็ชื่นชมว่า นิกเนี่ยรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้ดีนะครับเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีแล้วก็ดูจะผ่อนคลายมากกับการมาอยู่ที่นี่จนรู้สึกว่าน่าจะ กลายเป็นบ้านหลังที่สองของเขาไปแล้วอะไรเงี้ยซึ่งมันก็สำคัญต่อความสำเร็จในสนามมากๆเหมือนกันนะครับเขาก็ถือว่ารับคำแนะนำจากหลังบ้านเพื่อปรับการเล่นของตัวเองอยู่ตลอดคือพร้อมเปิดรับ ที่จะพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปในวันที่เล่นกับวูฟต้องยอมรับว่ามันไม่ง่ายสำหรับเขาเหมือนกันนะที่ต้องทำความคุ้นเคยกับการเล่นแล้วก็ต้องปรับตัวในเรื่องของสภาพร่างกายที่ไปเล่นในลีกอังกฤษอีกนะครับแต่ด้วยปัจจัยทางจิตวิทยาที่ต้องมาอยู่ในจุดนี้เนี่ย ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถรับมือกับมันได้ผมคิดว่าเอ็ดดี้พยายามจะสื่อถึงในเรื่องของค่าตัวที่ต้องแบกด้วยนะความกดดันความคาดหวังต่างๆที่มันเกิดขึ้นแต่ตอนที่เอ็ดดี้ได้คุยกับนิกเนี่ยเขาคิดทันทีเลยว่า นิกเนี่ยน่าจะรับมือได้นะครับมันเป็นความรู้สึกข้างในส่วนตัวนะแต่ที่สุดแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเป็นแรงผลักดันและเป็นความเชื่อมั่นในตัวเองที่มันมาจากข้างในตัวของเขาด้วยนะครับ ก็นำสิ่งต่างๆมาในสนามในในรูปแบบที่เราเองก็ไม่ได้เห็นจากกองหน้าคนอื่นๆมาก่อนนะนะผู้เล่นหลายคนในทีมเริ่มเข้าใจการเล่นในสนามของเขามากขึ้นทั้งที่เขาเองก็มีเวลาซ้อมกับทีมมาไม่มากเท่าไหร่นะครับก่อนหน้านี้สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยเริ่มเชื่อใจเขามากขึ้นนะครับเชื่อมั่นในการครองบอลของเขาแล้วก็พยายามรักษา possession รักษาการครองบอลให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้การเล่นแบบเชื่อมนะการเชื่อมการเล่นของ ของ Walter Mother เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆ และมันช่วยยกระดับการเล่นของผู้เล่นในตำแหน่งริมเส้นด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็น สิ่งที่เอ็ดดี้พูดถึง น้องนิกนะฮะ แล้วก็นักข่าวก็ถามถึงเรื่องขุมกำลังในเกมรับ ก็ชื่นชมความยอดเยี่ยมในคุณภาพนักเตะที่เรามีนะสเวนบอตแมนก็มาอยู่ในจุดที่เขาควรจะเป็นแล้ว มันก็เป็นการย้ำเตือนให้ทุกคนเห็นถึงคุณภาพของสเวนที่เราเคยเห็นกันมานะครับ แล้ว แล้วก็บ่งบอกว่าเราคิดถึงเขามากขนาดไหนในช่วงที่ไม่มีเขาอยู่ในสนามนะครับ แล้วก็จะพูดในทำนองเดียวกันกับมาลิกเจ้าเหมือนกันที่เล่นได้ดีมากๆเช่นเดียวกัน ส่วนฟาเบนแชร์ก็ถือว่ายอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ และผู้เล่นแต่ละคนก็ต้องพยายามแสดงออกมาในทิศทางที่ถูกต้อง วันไหนที่ไม่ได้ลงสนามก็ต้อง support เพื่อนในสนามนะครับ แล้วก็รอคอยโอกาสของพวกเขาที่จะมาถึงเองนะฮะ คือตอนนี้ต้องยอมรับว่า เกมรับของเราเนี่ย โอ้โห แม่งเลือกยากจริงๆอ่ะ เพราะมันดีทุกคน สเวน อ่า เจ้า แชร์ เบิร์น นะฮะ ใครก็ได้อ่ะ สี่คนนี้ในตำแหน่งเซนเตอร์นะครับ เล่นได้หมดเลยนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่ในทางกลับกันก็อาจจะเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวด้วยนะ ที่สุดท้ายแล้วเอ็ดดี้อาจจะต้องเลือก drop ใครคนใดคนหนึ่งเป็นอย่างน้อยนะฮะ ที่จะต้อง นั่งรอโอกาสที่ข้างสนามไปก่อน จริงๆก็แอบเสียดายนะว่าสเวนรอบนี้ก็ยังไม่ติดนะ ยังไม่ติดทีมชาติเนเธอร์แลนด์นะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มทยอยทยอยกันประกาศตัวผู้เล่นในทีมชาติและอ่ะโจลินตันก็กลับไปติดทีมชาติบราซิลอีกรอบหนึ่งนะฮะ บูโน่เป็นขาประจำอยู่แล้ว วันนี้ก็มีการประกาศเพิ่มเติมนะ อย่างทีมชาติอังกฤษแดนเบิร์นกับกอร์ดอนก็ยังติดเหมือนเดิม แล้วก็ ยู ยี่สิบเอ็ด ไมลี่ก็ติด อ่ะอิตาลีโตนาลีก็เพิ่งประกาศไปนะฮะ ก็น่าจะทยอยทยอยกันมาเรื่อยๆ สวีเดนก็ประกาศไปแล้ว เอลังกาติดคนเดียวรอบนี้คราฟไม่ติดนะครับ อืม ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะ อ่าจริงๆมีเคสที่เหมือน เหมือนพูดถึงน้องลูด้วยนะ เดี๋ยวผม หาก่อนไม่ได้ไม่ได้เอามา เห็นแวบๆในใน บี บี ซี ลงอยู่ หาเจอเปล่าไม่รู้ แต่เห็นแวบๆอ่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เออ อันนี้มั้ง อืม คือเหมือนก็ ก็รับรู้ถึงความสำคัญของลุยส์ไมลี่แหละ แล้วก็พยายามจะไม่ไม่กดดันน้องจนเกินไปนะ ก็ยังยังมีความตั้งใจที่จะ เก็บลุยส์ไมลี่เอาไว้ใช้งานต่อไปนะฮะ แล้วก็รับรู้ถึงความสำคัญเหมือนเขาเป็นเขาเป็นจอร์ดี้ core เออ มันเป็นเหมือนแก่นของชาวจอร์ดี้จริงๆนะครับ ซึ่งเขาไม่อยากเสียแก่นตรงนี้ไป และรับรู้ถึงความสำคัญของการที่เรามีนักเตะท้องถิ่นอยู่ในขุมกำลังของทีมจริงๆอะไรเงี้ย เพราะเราเสียชอนไปแล้วอ่ะ ฉะนั้นคนที่เป็น local lad จริงๆตอนนั้นมันจะเหลือแค่แดนเบิร์นกับ น้องลูนี่แหละ เออ อ่ะ อาจจะนับลุยส์ฮอลไปด้วยอีกคนนึง จะนับอีเมิร์ฟด้วยก็ได้นะครับ เพราะเมิร์ฟแม้ว่าจะไม่ใช่ ไม่ได้เกิดที่นิวคาสเซิลแต่พ่อแม่เขาเป็นจอร์ดี้ฉะนั้นก็เป็นจอร์ดี้พลัดถิ่นอ่ะเออเหมือนสตีเฟนเทเลอร์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ก็เข้าใจถึงถึงความเป็นแก่นของของทีมชุดนี้อยู่เหมือนกันนะครับให้ความสำคัญของความเป็น local lad อยู่มากเหมือนกันเพราะ แฟนบอลเราก็ให้ให้ความสำคัญกับนักเตะเหล่านี้อยู่อยู่มากทีเดียวนะครับอ่ะก็ พูดถึงฟอเรสก็อย่างที่เห็นกันว่าตอนนี้เขากำลังระส่ำมากๆจากการที่มีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้จัดการทีมซึ่งแนวทางการเล่นมันก็แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยเราจะรู้อยู่แล้วนูโน่เป็นพวกสไตล์แบบ โค้ชเกมรับดักโต้อะไรเงี้ยซึ่ง โอเคไออาวุธในการเล่น counter attack ของฟอเรสมันยังมีอยู่นะแต่พอมาเป็นแอนซึ่งเป็นโค้ชเกมรุกอ่ะเออผมว่ามันมันต้องใช้เวลาในการปรับจูนอีกพอสมควรเลยแหละถ้าถ้ามารินาคิสยังให้โอกาสเขาอยู่นะ <laughs> แล้วก็เห็นว่าต้องการจะจะสร้างทีมโดยที่ ใช้กิฟส์ไว้กับเอเลตแอนเดอร์สัน ในเป็นแกนหลักในการสร้างทีมชุดนี้ขึ้นมานะซึ่งอาวุธเด็ดอย่างที่บอกมันยังเป็นจังหวะ counter attack อยู่การออกบอลของเอเลตแอนเดอร์สันหรือว่าการสร้างสรรค์ของกิฟส์ไว้ที่จะฝากไปให้วูดในแดนหน้าเนี่ยก็ยังคงเป็นอาวุธที่เราต้องต้องระวังให้ดีนะครับต้องไม่ประมาทเหมือนกันอย่างที่ เรารับรู้พิษสงมาแล้วว่าเราเคยโดนคริสวูดแฮตทริกคาบ้านมาแล้วนะฮะเมื่อสองฤดูกาลที่แล้วแต่อย่างไรก็ตามด้วยสถานการณ์ที่มันเป็นแบบเนี้ยที่ฟอเรสยังระส่ำแบบเนี้ย มันไม่มีเหตุผลอื่นใดที่เราจะต้องหลุดจากสามแต้มในเกมนี้ฉะนั้นนัดนี้ต้องสามคะแนนต้องชนะให้ได้นะครับอย่างน้อยก็ เรียกต่อยอดจากจากเกมก่อนด้วยเรียกขวัญกำลังใจจากเกมก่อนด้วยและชัยชนะเกมนี้ผมว่ามีโอกาสที่เราจะขยับไปอยู่ในเลขตัวเดียวก่อนที่จะเบรกทีมชาติในรอบนี้นะฮะคนที่ได้เบรกก็ถือว่าได้ปรับจูนตัวเองไปส่วนพวกแก๊งทีมชาติก็ ไปทำหน้าที่ของตัวเองไปนะฮะพวกตัวหลักๆเนี่ยผมเสียดายนิกโป๊ปนะจริงๆนิกโป๊ปน่าจะติดแต่สุดท้ายก็ก็ไม่ติดในในรอบนี้นะครับ ตัวหลักอ่ะอย่าง เบิร์นเบิร์นยังติดอยู่นะฮะบูโน่โจลินตันโตนาลี่วอเตอร์มาเดอร์กอร์ดอนอะไรพวกเนี้ยเออก็ก็ยังติดตัวหลักๆเอลังกานะฮะก็ติดทีมชาติไปรับใช้ทีมชาติอะไรกันไป อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาคาดการณ์สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่จะลงสนามในเกมนี้หน่อยเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่า อ่าฝั่งฟอเรสเขามี จะดูว่า WhoScored มันทำ preview ยังวะ <laughs> ขอดูเป็น guideline หน่อย ฮู้ นี่ ไม่ใช่อันนี้มันนัดหน้าดูดูผิด นี่ โอเค อ่ะเดี๋ยวมาไล่ของ Forest ก่อนนะฮะเขาคาดว่าจะเล่น สี่สองสามหนึ่งเหรอเออเพราะว่านัดล่าสุดเห็นเห็นใช้หลังสามนะ นะถ้าหลังสี่เนี่ยเอาซินเชนโก้จะกลับมาได้แล้วเนี่ยอ่ะก็เดี๋ยวรอดูนะฮะ เซนเตอร์นะคาดว่าจะเป็นมิเลนโควิชกับมูริโลก็จะเป็นคู่ประจำของเขานะครับ แล้วก็ขวาเป็นวิลเลียมซ้ายเป็นซินเชนโกประตูเป็นแมตเซลเหมือนเดิมนะครับ อดีตประตูเรา คู่กลางเป็นซองกาเล่กับเอเลแอนเดอร์สันนะครับสามตัวรุกเนี่ยจะเป็นกิฟส์ไวท์ฮัสซันโอดอยแล้วก็เอนดอยนะครับ ที่ฟอเรสเอาไปแทนเอลังกานะฮะหน้าเป้าเป็นคริสวูดส่วนฝั่งเราเนี่ยประตูนิกโป๊ปอยู่แล้วนะครับ แผง back four เนี่ย คือด้วยความที่ลุยส์ฮอลเองเราไม่แน่ใจเลยว่า เขาเขาพร้อมมากน้อยขนาดไหนแล้วนะ ผมก็เลยสังหรณ์ใจว่าเอ็ดดี้อาจจะใช้แผน back four ชุดเดิมจากวันที่ชนะแซงชิลัว จริงๆอ่ะอยากเห็นลุยส์ฮอลลงทางซ้ายนั่นแหละนะฮะ แต่ว่า เออ ดูดูว่า เอ็ดดี้จะจะ rotation ไหมอ่ะ เพราะว่า คือเห็นคู่เซนเตอร์บอตแมนกับเจามันเล่นดี ผมเสียดาย แล้วมันแบบ มันก็จะเบรกทีมชาติอยู่แล้วไง ก็เลยคิดว่า ผมคิดว่าเอ็ดดี้ใช้แผน back four ชุดเดิม เบิร์นอยู่ซ้ายเหมือนเดิม เซนเตอร์ก็เป็นบอตแมนเจาขวาเป็นทิปเปีย มิดฟิลด์ก็ไม่เปลี่ยนเลยหรอกเหมือนเดิมแหละโจโตโน่นะครับ ส่วน สาม ตัวรุกเนี่ย เอ่อคิดว่า ผมคิดว่าเปลี่ยนแค่ตำแหน่งเดียว ก็คือทางขวา เอลังกานัดนี้น่าจะได้พัก นัดแล้วก็เอาเมอร์ฟี่ลงนะฮะ เอลังกาไว้ลงมาลงมาปั่นครึ่งหลังนะครับ เจอทีมเก่าเออแล้วก็ซ้ายกอร์ดอนเหมือนเดิมหน้าเป้าเวโวเทอร์มาเดอร์ ฉะนั้น สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในเกมกับฟอเรสก็คาดว่าจะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าจะ คิดตรงกันกับเอ็ดดี้หรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวก็ค่อยไปว่ากันในวันอาทิตย์นี้เวลา สองทุ่มนะฮะ <laughs> อ่ะ ก็เท่านี้แหละครับนะฮะสำหรับการพรีวิวก่อนเกมกับ Nottingham Forest นะฮะ